นิทานอีสปเรื่อง ชาวประมงกับปลาน้อย ณ ชายทะเลแห่งหนึ่ง มีชาวประมงคนหนึ่ง เขาได้นั่งตกปลาอยู่ริมทะเลอันเงียบสงบ เขานั่งตกปลาอยู่นาน แต่ก็ยังไม่มีปลามาติดเบ็ดเขาเลยแม้สักตัวเดียว เขานั่งรอปลามากินเหยื่อต่อไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาเย็น เพราะเขาหวังว่าอาจจะได้ปลาติดไม้ติดมือกลับไปบ้านบ้าง และแล้วในที่สุดก็ได้มีปลาตัวเล็กๆตัวหนึ่งว่ายมาติดเบ็ดของเขา เจ้าปลาน้อยพูดว่า ท่านผู้มีเมตตา ได้โปรดเถิดท่าน ข้ายังเป็นลูกปลาน้อย ตัวข้ายังเล็กเกินกว่าจะให้ท่านกินอาหารได้ตอนนี้ หากท่านปล่อยข้ากลับไปยังทะเล อีกไม่ช้านานข้าก็จะเติบโตขึ้น แล้วเวลานั้นท่านก็จะได้นำข้าไปปรุงอาหารชั้นเลิศได้ยังไงล่ะ ชาวประมงหัวเราะล่าแล้วพูดว่า ช่างเจรจานะเจ้าปลาน้อย แต่มันจะไม่เป็นเช่นนั้นหรอกนะ เพราะว่าถ้าหากข้าปล่อยเจ้าไปแล้ว เรื่องอะไรที่เจ้าจะกลับมาให้ข้าจับอีกกันเล่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ของที่ได้มาแม้เพียงเล็กน้อย ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย